สวัสดีครับ พบกับเจ้าโกเบ SK 200-8 Super XM ครับ ย้ายฐานมาที่แถวบ้านกุดสาครับ นี่ มาทำพื้นที่โคกหนองนาเก่าครับ เจ้าของที่อยากจะทำให้เป็นพื้นที่นาครับ ไว้ทำนาปลูกข้าวครับนี่ เจ้าของนาบอกว่าทำโคกหนองนาแล้วมันไม่กักเก็บน้ำครับ น้ำแห้ง ใช้การไม่ได้ ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นที่ทำนาข้าวครับนี่ <coughs> ก็เลยเรียกใช้ทีมงานครับจ่าพาจก ส่วนแรกก็ใกล้แล้วครับนี่ส่วนแรกครับกำลังเก็บงานครับคือส่วนแรกครับ มาดูส่วนที่สองครับ นี่ บ่อน้ำตรงนี้ก็จะทำเป็นไร่นาที่ทำนาครับนี่ครับ ก็จะเอาดินจากฝั่งทางนู้นครับ ขุดทอยดินมา เทให้เต็มตรงนี้ครับทำเป็นนาครับนี่ครับ เจ้าของเขาต้องการแบบนี้ครับ ทีมงานจ่าพาจกก็จัดให้ครับ ครับผมนี่ครับนี่กำลังทำงานครับเจ้า SK 200-8 Super XM ครับผม โอเคครับ